สวัสดีค่ะ Honda Civic ไดเมนชั่น นะคะทุกท่านเป็นรถยนต์บ้านๆนะคะ คันนี้เป็นรุ่นของตัวท็อปสุดเลยค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 89,000 บาทค่ะ รถบ้านแท้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ Vtec เกียร์ออโต้ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ มีแอร์แบ็คคู่ด้วยค่ะทุกท่าน ซับเฟรมชุดใหญ่ ค้ำเบค สีแดงสวย 90% เลยนะคะ สีสันรอบคันค่ะ ยังสวยยังเงางามอยู่นะคะทุกท่าน ไฟหลังเป็นโดนัทนะคะ มีค้ำเสาCนะคะ ตรงรุ่นค่ะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้เลยนะคะ 89,000 บาทค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ สามารถเป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยค่ะ นี่เป็นภายในนะคะ สวยงามมากค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบสมบูรณ์นะคะ สวยค่ะทุกท่านดูดีมากเลยค่ะ ดูดีมีระดับเลยทีเดียวนะคะ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆครบๆนะคะ เข้าง่ายเข้าชิดทุกเกียร์นะคะทุกท่าน ไม่กระตุกไม่กระชากไม่ต้องรอรอบนะคะ Honda Civic ไดเมนชั่น ค่ะ ตัวท็อปสุด 89,000 บาท พร้อมซิ่งวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ สนใจติดต่อเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อของผู้ขายโดยตรงเลยค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดดูรถทดลองด้วยตนเองค่ะทุกท่าน ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ